เอาละครับผมนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาโหมดใหม่ เป็นโหมดด่านสลับซ้ายขวา นี่ก็เป็นการเข้าครั้งแรกเลยนะ ผมเคยเล่นในเซิร์ฟจีนมาก่อนแล้ว แต่มันนานมาก โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย โอเค เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วตอนนึง แต่เป็นข้อเส้นแซงไม่ทัน ผมเลยไม่เอาขอตัดออกแล้วกันนะ เออลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง โอ้โห ดราก้อนเกต คือเวลาเล่นมันมึนเว้ย ทางไหนเป็นทางไหน อันนี้ อันนี้ คือเราก็คุ้นชินกับทาง ทางนั้น แล้วเราต้องไปอีกทางหนึ่ง มันคือมันยาก ตอนนี้เจอโหดมาก ดูทรงแล้ว มันทำสามบูไม่ได้ดีกว่า ลืม โอ้ โอ้โดนชนตูด เหมือนคนนี้จะเล่นเป็นวะ ดูเขา ดูเขาสินชินมาก โอ้ย โอ้ยาก ข้างหมดนี่มันยิ้มนิดเดียวก็ได้บุญละ ขี่ หนึ่งจุดสี่หก เกิดใหม่อีกครั้ง <laughs> โอเคเราไปต่อเลย สัตว์เลี้ยงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น อ่า มันเจอแต่ด่านเลี้ยงบูนว่ะเราเอาตัวนี้ไหม เอาตัวที่เล่นง่ายดีกว่า นี่ โอ้ มีกี่วิเจอ โอ้โห เป็นยูเวนเชส มินิ มินิบูทที่ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นดราก้อนมินิบูทนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรดราก้อนมินิบูท ไม่พ้น โอ้ยเหี้ยทาง อุ้ยเกือบไม่พ้น ถ้าเอกวานธรรมดาไม่ไม่รอดนะเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โหเรียบร้อย เอ้าตกเหมือนกันเหรอ โอ้ได้ที่สอง ยากจริงเว้ยท่านผู้ชม อ๋อมันมีอันนี้ให้ด้วยอะไรอะไรวะเนี่ย ผมกดออกทุกตาเลยเพิ่งเพิ่งมาดูตาเนี่ยมันมีอะไรตอนจบเกมด้วย ถ้าเล่นโหมดนี้จนชินมันจะไปเล่นธรรมดาได้วะ โอเคนะ แต้มล่างจะเป็นแต้มส่วนตัวเรา แต้มฝั่งซ้ายก็คือแต้มรวมทีมนะ แต่ตรงที่ไม่มีของให้รับตรงด้านซ้าย โอ้โห โอ้ ทางกระโดดยังไงวะ โอเค กดในตัวได้อยู่ โอเค โอเคผมนะ ตาสุดท้ายเป็น Star Station ว่ะ เปลี่ยนชื่อด้วย บวกมิลเลอร์ โอ้ โอ้ฮาร์ดดีก็มา ไม่ใช่คาดีละ ไม่ใช่คาดีธรรมดาละ เห็นอะไรไหมเมื่อกี้
Do me in the worst way. Let me sleep. Never say sorry. Maybe I'll leave. Baby, but you know I never will.
No, so I choke you down just like a pill.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Oh yeah. Take you like a get my
โอ้โหเหี้ยมองตรงจุดเดิมเลย โอ้โหด่านนี้โคตรงง แต่ไม่โปรด้วย อันดับหก ปวดหัวว่ะเจอด่านด่านแบบ คิดนะใครที่ ก็ลองไปก็ลองไปเล่นกันดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย